มาครับเพื่อนๆวันนี้นี่ ซื้อขนมมาครับ โรตีสายไหมหัน ศิลปินระดับโลกครับน้องลิซ่าเพิ่นกินผมก็ไปซื้อมาเลี้ยงห้อง ดอกเอ้ย มันกินกันที่นี่นะครับเพื่อนๆนี่ หลอกแป้งมาครับ ชอบบางก็ใส่แผ่นเดียวนะครับถ้าชอบหนาก็ใส่หลายจัน แทบ แล้วก็นี่ครับ มันก็จะม้วนนี่ครับ นะครับ หวาน <laughs> หวานครับ กำลังอุ่นๆแล้วครับในไปซื้อมาเมื่อกี้ แกะยากกันนี่อ๋อสองแผ่นเลย ดอก แล้วก็ม้วนเหมือนเดิมครับ นี่อันนี้แป้งสองแผ่นสองชั้น กินขนมด้วยกันครับ ใส่ได้สักสามอันเนี่ยกัดอ่ะ แป้งมันเหนียวครับ แล้วก็รีบมัด ถ้าจะล้ำนะครับผมแนะนำว่าใจแป้งจันเดียวครับ แต่หนาๆมันหวานครับ ชอบหวานก็ใส่นักครับ ไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยเดียว อร่อยหวาน กัดละสามอันไปไร <laughs> ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ แม่กับน้องกับหลานกับยายกินครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากติดตามในเพจครัวเมืองรถม้าด้วยครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ